สาระน่ารู้
เคียงคู่ประชาชน
นำเสนอข่าวสารในพื้นที่
นำข้อมูลนโยบายรัฐบาลลงสู่พื้นที่
ถูกต้อง
รวดเร็ว
เข้าถึงพี่น้องประชาชน
ต้องรายการ
อปมชคุยข่าว
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณ โดยกระผมร้อยตรีสนิทชัยลิ้นฟ้าอปมชจังหวัดนครนายกคนเดิมทำหน้าที่นำข่าวสารในพื้นที่จังหวัดนครนายกมาเล่าให้ผู้ฟังฟังกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข่าวที่จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังก็คือโครงการ บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มและความปรองดองสมานฉันท์ให้ประชาชนจังหวัดนครนายกครั้งนี้เป็นครั้งที่หกหรือที่มักจะเรียกกันว่าจังหวัดเคลื่อนที่กันนะครับเคลื่อนที่ไปให้บริการประชาชน โดยจัดไปเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบที่ผ่านมาโดยมีท่านดอกเตอร์ประดิษฐ์ยามานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีเปิดณวัดอินประชารามตำบลศรีกะอางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกภายในงานมีประชาชนในพื้นที่และใกล้เคียงมารับบริการจากหน่วยงานต่างๆ ที่มาให้บริการตามจุดในบริเวณวัดอินประชารามของเรานะครับพร้อมทั้งยังมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ จากโรงพยาบาลและสาธารณสุขจังหวัดนครนายก มาตรวจสุขภาพ ให้พี่น้องประชาชน โดยช่วงท้ายโครงการ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกได้นำส่วนราชการต่างๆในพื้นที่และรับฟังความคิดเห็นข้อปัญหาเสนอแนะ จากผู้นำชุมชนประชาชนในพื้นที่อีกด้วยและในวันนี้ก็หมดเวลาลงอีกแล้วนะครับ กับผมร้อยตรีสนิทชัยลิ้นฟ้าอปมชจังหวัดนครนายก ก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ กลับมาพบกันพรุ่งนี้เวลาเดิมสวัสดีครับ
สาระน่ารู้
เคียงคู่ประชาชน
นำเสนอข่าวสารในพื้นที่
นำข้อมูลนโยบายรัฐบาลลงสู่พื้นที่
ถูกต้อง
รวดเร็ว
เข้าถึงพี่น้องประชาชน
ต้องรายการ
อปมชคุยข่าว